สวัสดีครับวันนี้มาชมบรรยากาศช่วงเช้าของวันจันทร์ครับ เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผม เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนครับผม ขาตั้งเลยพี่ คืนฝนตกทั้งคืน พายุเข้ากับหนักมากเลย มาดูสถานที่การทำงานเราที่บัวเชษจะเป็นยังไง เมื่อวานถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะโอเคแต่ถ้าตกก็มันก็จะแฉะนะครับมันก็จะทำงานยากหน่อย
ทำไมฝนตกบอกว่านี่แฉะ
หืม
ฝนตกมันจะ
บ่ดีบ่
แห้งเลย
แห้งบ่
โอ้
ก็ไม่ได้อยู่ในเมืองเนาะ
ไว้3 ใบเต็มอ่ะ
ดีตัว
ไม่ใช่พลาด
ดีดีดี ดูบรรยากาศของร้านเราครับ อันนี้ไข่มาลงเมื่อตอนเย็นเมื่อวานครับ ช่วง6 โมงกว่าครับไข่ของ CP เพราะเราจะขายไข่สด CP เบตาโกครับ ไข่ที่ได้มาตรฐานครับผม เรารับด้วยไข่ของที่มีคุณภาพครับผมใช้แผงกระดาษครับของเบตาโก CP เมื่อกี้ลูกค้าก็มาสั่งครับไข่สด เบอร์ 5 20 แผงครับผม บรรยากาศเช้าๆครับวันนี้อากาศไม่ร้อนครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เช้านี้ก็ต่อมาอีกครับต้องยัง อึมครึมอยู่ครับผม บรรยากาศก็ดีครับ แต่ว่าพวกเราทำธุรกิจรถขุด ก็จะมีปัญหานิดนึงแหละครับผม แต่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับข้างหน้านี้ครับเนาะหน้าฝนแล้ว ดูท้องฟ้าครับมืดครับน่าจะตกเลยครับวันนี้ ไม่รู้ว่าทีมงานจะทำงานได้หรือเปล่าครับ ที่บูเช่เราประจำการอยู่3 คันครับผม2 หน้างานครับ อยู่พิกัดตำบลตาวังครับวันนี้ ว่าจะไปทำงานแต่เช้า เลยมาดูบรรยากาศในร้านหมูครับ
มันมีครับ
นะฮะลูกค้าเข้าแล้วครับผม ลูกค้าก็ถือว่าช่วงนี้พอขายได้ครับร้านนี้
เขาประเด็น เดี๋ยวของมาเซ็ง เหยียบสามกับสอง
มี BL แล้วไม่ใช่หรอ วันนี้ พายุเข้าเราก็ให้มาดูบรรยากาศ ท้องฟ้าครับเย็นๆสบายๆครับ ร้อนก็ถ่ายครับเย็นก็ถ่ายครับผม เนาะ ก็อัปเดตบรรยากาศ ของ ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผมเนาะ พอได้ถ่ายให้พี่น้องเราชม พี่น้องเราอาจจะอยู่ต่างอำเภอไม่เคยเห็นบรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับนี่ฮะ ท่านใดได้ชม YouTube ก็จะได้ดูเทศบาลเมืองสุรินทร์ช่วงเช้าประมาณ6 นาฬิกา กับวันนี้บรรยากาศอึมครึมครับกับวันพายุเข้าครับผมเนาะ ก็ให้พี่น้องได้ชมกันแก้เหงาครับเปิดดูคลิปเปิด เผื่อคลิปเด้งขึ้นมาก็ได้ดูเรื่องบรรยากาศของสุรินทร์ครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ